เฮ้ยทำงานดึกเลยเหนื่อย เอ้ยอร่อยจุงโอ้ยเริ่มง่วงแล้วไปนอนดีกว่าเอออุ๊บ อุ๊บ อุ๊บเกิดอะไรขึ้นอะเออเออ เออเออ เกิดอะไรขึ้นเออ เฮ้ย ไม่จริงนะ ทำไมมาถึงวันนี้เร็วจังเนี่ย เฮ้ย สวัสดีด็อกเตอร์ สวัสดี สวัสดี Zen Walan โอ้ยเจอคนเดียวกัน เฮ้ย ไอโอ้โห เครื่อง ไอกล่องนี่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย มีกล้องด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวค่อยเช็คทีหลังแล้วกัน เฮ้ย แล้วนี่นายมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย ผมก็ไม่รู้นะครับ คือตอนนั้นผมกินน้ำอยู่ดีๆ ในโลกปัจจุบันอะที่ไม่ใช่โลกบล็อกแบบเนี้ยครับ ใช่แล้วไงต่อ ก็ผมกินน้ำอยู่ดีๆ แล้วผมก็สลบไปแล้วตื่นที่เนี่ยครับ จริงไงดิ เฮ้ย โถเว้ยแล้วเฮ้ยไหนเช็คกล้องหน่อยสิ เดี๋ยว ขอเช็คกล้องถามหน่อยตอนนี้กี่ทุ่มละ ก็ เฮ้ยซวยแล้วครับด็อกเตอร์ทำไมอะซวยทำไมหรอ ตอนนี้ 5 ทุ่ม 59ครับเที่ยงคืนแล้วครับ เออเออเออซวยแล้วแล้ว เที่ยงคืนแล้วมันมีอะไรเหรอ มันก็จะมีเหมือนที่คุณเคยเจอครับ พวก animatronic จะเดินมา โอ้ซวยแล้วไง ซวยแล้วไงเช็คกล้องก่อน เร็ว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 เฮ้ยเออเออเอะเช็คกล้องสามโอ้โหซวยแล้วไงโอ้โห เฮ้ยโอ้โหบอนนี่อะบอนนี่เฮ้ยบอนนี่อะเฮ้ยโอ้โอเคยังอยู่นี่อยู่นี่ แล้วก็กล้องเสียโอ้ซวยแล้วไงซวยแล้วซวยแล้วอุ้ยเฮ้ยซวยแล้วซวยแล้วเฮ้ย ชิบโอ้โหเห็นมือมาแล้วอะซวยแล้วทำไงดีเซนปกตินายรอดได้ไงอะ ก็ผมก็ เช็คกล้องไปเช็คกล้องมา มันต้องมีวิธีอื่นสินะถูวิ เฮ้ย ต้องมีวิธีอื่น ประตูก็ไม่มีให้ปิด อาวุธก็ไม่มี มีแต่กล้องเนี่ยนะ แล้วนายรอดได้ไงอะก็ปกติถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้ผม ผมก็ทุบกำแพงหนีเลย แล้วนายก็ซ่อมกำแพงเองใช่ไหม มั้งครับ ยังสาทุบได้ทันนะ แต่งานนี้เราจะทำไงดีเนี่ยเฮ้ย มันกำลังมากันแล้วอะเฮ้ย เฮ้ยเช็คกล้องสามหน่อยเช็คกล้องสาม วิไอตัวเฟรดดี้นี่ โอ้โห ตัวเฟรดดี้มันแบบว่า ตั้งไว้แบบ โอ้โห ตัวเฟรดดี้มัน แบบว่าปิดกล้องไว้เลยอะเรามองไม่เห็นอะไรเลยอะ จริงดิด็อกเตอร์ จริงสิฉันจะโกหกนายไปเพื่ออะไรแล้ว เราคนเดียวกัน เราจะโกหกกันทำไม โอ้ยทำไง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 ไอ้เครื่องนี้ทำอะไรได้ ไม่ได้อีก อ่ะไอ้นี่ทุบนะทุบนี่เออไม่ได้ด็อกเตอร์ใจเย็นๆก่อนครับ ทำไมใจเย็นๆแล้วเนี่ย ก็ คุณเป็นคนที่มีสมองดี คุณก็วางแผนก่อนสิครับ ใช่วางแผน วางแผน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  อ่ะฮะ หัวหน้าครับพวกมันอยู่ตรงนั้นแล้วครับ ให้ผมฆ่ามันเลยไหมครับ ยังก่อนฟ็อกซี่ยังไม่ถึงเวลา เราจะต้องใช้ประโยชน์จากพวกมัน ได้ครับ คิดแผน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 ด็อกเตอร์อะไรเหรอเซน ก็ผมว่าก่อนที่ด็อกเตอร์จะคิดแผนออกผมว่าด็อกเตอร์ควรแบบว่า คิดวิธีรอดก่อนดีกว่าไหมครับ เฮ้ยสวยแล้วไงเฮ้ย ขออยู่ตรงนี้นะ เอ้า เป็นด็อกเตอร์แท้ๆฉันรู้เองก็ได้ สาม สองหนึ่งย่า เอ้ามาทางนี้ทำไม ไปสิด็อกเตอร์ เอ้าโอ้สุดท้ายก็ต้องไปให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เออ สวัสดีเออเอ้ยเออจะขี้กลัวอะไรขนาดนั้นด็อกเตอร์ อ่ะงั้นเซ็นไปดิเออไม่ไปครับไม่ไป เห็นไหมตัวเองยังไม่ไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าตัวเองก็ไม่กล้านี่นะฮ่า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 เออเออด็อกเตอร์อะไรเหรอ อยากมาสารภาพเหรอว่าไม่กล้าฮ่าฮ่า ผมว่าด็อกเตอร์น่าจะ หยุดเรื่องล้อเลียนผมก่อนได้ไหมครับอ้าวทำไมอ่ะ คือรับไม่ไหวเหรอรับไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร คือผมว่าเราควรคิดวิธีรอดก่อนทำไมล่ะมันอยู่ตรงโน้นเออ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 สวัสดีครับ <laughs> ฮิฮิเออ โห เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ย Zen Walan เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้สิครับผมก็เผลอหลับไปเหมือนด็อกเตอร์ครับ เอาแล้วเฮ้ยคิดจำได้เปล่าว่าพวก animatronic มาหาเรา ใช่ครับใช่ครับผมจำได้ครับ เหรองั้นแสดงว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง แล้วไม่ทำอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย อย่างน้อยก็กล้องยังอยู่นี่อะ ฮึบ ชิบกล้องอยู่นี่เดี๋ยว Zen Walan เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของข้างนอกให้นะ เออพอมีตังค์ไหมอะ ก็ผมไม่มีนะครับแต่ในห้องเจ้านายน่าจะมีอะ ห้องเจ้านายตรงไหนอะแป๊บนึงนะตรงนี้เปล่า นั่นใช่ปะ ใช่ครับนั่นแหละครับห้องนั้นแหละ โอเคครับโอเคได้เลยงั้น เดี๋ยวไปเอาตังค์จากห้องเจ้านายก่อนโอเคโอเคครับขอบคุณมากครับ เออว่าแต่ เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปก็ไปเฮ้ยว่าแต่จะฝากซื้ออะไรเปล่า ก็กาแฟสักแก้วหนึ่งครับเอาแบบใส่น้ำตาลหน่อยนะโอเคครับโอเคได้ ซื้อ หวังว่ารหัสจะรหัสเดิมนะ2134โอเคเรียบร้อย คุณคือใครเหรอครับ เปล่าครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ เดี๋ยว ผมมาสมัครงานนะครับ เหรอคุณมาสมัครงานเหรอใช่ครับ ตอนนี้มีตำแหน่งหนึ่งคือเป็นยามอ่ะพอได้ไหมล่ะ ได้ครับได้ครับ ว่าแต่อะไรอยู่ตรงนั้นนะครับอะไรอยู่ตรงนั้นอะหน่อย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 เหรอชิบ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 โอเค เฮ้ยเสียงเลยอ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับว่าแต่ยามใช่ไหมครับ ใช่ยาม โอเคครับขอบคุณครับผมไปทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ตอนเช้ายามอันนี้คือให้ทำตอนกลางคืนเนาะ อ๋อขอบคุณมากครับที่บอกเดี๋ยวผมไปซื้ออะไรกินก่อนดีกว่า โอเคขอให้โชคดีนะ เฮ้ยว่าแต่กระเป๋าเงินเราหายไปไหนเฮ้ยส่วนเราเกินกับมันนี่นะไปก่อนนะครับ ได้เงินมาแล้ว ยังหลอนอยู่เลยโอ้โหเมืองนี้สวยจังโอ้โห เอ้ย KFC อู้ ไม่มีใครมาเลยเหรอ นี่เรามาเช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ว่าแต่ขายอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้โห อาหารแค่4อย่างเนี่ยนะของเล่นเพียบเลยโอ้โหไปดีกว่าเรา ชึบ ชึบไหนว่าแต่กระเป๋าชั้นในมีอะไรบ้างนะไหนดูหน่อยสิ ชึบ รหัสอะไรอ่ะน่าจะ2134แหละ2134ชึบ วู้ เงินเพียบเลยเอามาสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันอ่ะ วู้อุ้ยโอ้โหห้องสมุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาคงมาจัดอ่ะเขาคงยังจัดไม่เสร็จหรอก มีแมคโนโลด้วยฮะอันนี้ขายผลไม้อันนี้สตาร์บัคเหรอเอ้ยนี่ไงสตาร์บัคสวัสดี สวัสดีค่ะผมจะมาซื้อกาแฟที่ใส่น้ำตาลหน่อยครับอ๋อได้สิคะ อันไหนเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อ๋อโอเคครับขอแป๊บนึงครับ แบบใส่นมแบบใส่น้ำตาลโอเคได้ เอาของเผื่อตัวเองด้วยอีกอันหนึ่งแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะที่มาอุดหนุนค่ะอุดหนุนคาหน้าด้วยนะคะ ได้จ้า อันนี้ธนาคารอันนี้อู่ซ่อมรถโอ้โห ร้านนี้ว่างเปล่าเลย สงสัยเรามาเช้าเกินเดี๋ยวเขาก็คงมาจัดแหละ หูรถเพียบเลยอ่ะเฮ้ยขโมยขับสักคันนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนจับ โอ้ มีตั้งหลายอย่างที่ต้องสำรวจ นี่ก็กาแฟ โอ้เหมือนเริ่มจะหิวแล้วเรา อ่ะ แมคโนโน โอ้ เฮ้ย แมคโนโนมีคนดังด้วยเฮ้ย ว่าไงครับแดน TDM เอิม นายคือใคร ไม่อยากเชื่อด้วยครับพูดภาษาไทยเป็น สวัสดีครับร้านแมคโนโลโอ้โห ขายของน่ากินจุง เฟรนช์ฟรายสักอันละกัน โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์ คิดไม่ออกเลยเอาโคลาสักอัน อันนี้ Origin Link ไม่เอาดีกว่า เอา สนับหนุนเขาดีไหมนะแฮมเบอร์เกอร์อันนึงแล้วกันนะ โอ้โห ว่าไง เฮ้ย ว่าไงคุณวัวครับเฮ้แอมอาคาใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิด น่าจะใช่มั้ง ว่าไง LED 1095โห ไม่เจอกันนานเลย โอ้โห ว่าไงนอช ว่าไงดินเนอร์โบน โอ้โห เจอแต่คนดัง ไอ้สองคนนั้นดังหรือเปล่าไม่แน่ใจ ว่าแต่เอานี้ไปฝากเซนดีกว่า เอาไปฝากเซนละ โอเค มีอะไรอีกนะ 3 4เอามาเผื่อไว้อีกอันหนึ่งกันเดี๋ยวไม่พอ อุ้ย เดี๋ยวไปดูห้อง ห้องสมุด โอ้ของชอบฉันเลยเนี่ย หนังสือพวกนี้ โอ้โห น่าสนใจอ่ะ เอิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจะมาดูหนังสือเกี่ยวกับความรู้อะครับ มีไหมครับ
ก็ มีนะครับอยู่แถวบล็อกหลังครับ
โอเคครับ แล้วถ้าเกิดผมจะยืมหนังสือครับ
ก็ต้องเซ็นชื่อในสมุดเนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณเซ็นชื่อแล้วคุณไม่มาปุ๊บคุณก็ต้องจ่ายตังค์ เรานะครับ
โอเคครับ โอเค สมุดนี้นะ ไปดูสมุดก่อนดีกว่า ไม่ก็หนังสือละ โอ้ความรู้ทั้งนั้นเลยเนี่ย โห ดูสัก10 นาทีแล้วกันเดี๋ยว โอ้หนังสือเล่มนี้น่าสนใจสุดแล้วโห เกี่ยวกับไอ้ร้านเฟรดดี้แฟสแบร์พิซซ่าด้วย ต้องเอาไปให้เซนอ่านละ เออ
คุณลูกค้าเสร็จยังครับ ผมจะปิดร้านแล้วครับ
อะไรกันเนี่ย จะรีบปิดร้านทำไมเนี่ยครับ นี่มันเพิ่งแค่10 นาทีเองครับ
10บ้านคุณสิครับ ดูข้างนอกก่อนสิครับ
มืดเลยแฮะเรา ขอโทษด้วยครับ งั้นผมขอยืมหนังสือเล่มนี้ได้ไหมครับ
อ๋อ ได้สิครับ อ่ะเซ็นชื่อลงในหนังสือเล่มนี้ครับ
โอเค โหอะไรใครบ้างเนี่ย โอ้โห อ่ะเซ็นชื่อตรงนี้กัน เอาชื่อเก่าหรือชื่อใหม่ดี เออ ชื่อใหม่แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวชื่อเก่าตามผิดคนนะ โอเค เออ อ่า นี่แหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
คุณเดอะด็อกเตอร์เหรอครับ
ใช่ครับ ผมด็อกเตอร์ครับเอาไปแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีครับ มาอุดหนุนเราอีกนะครับ
โอ้โห โอเคครับ ได้ครับ โอ้โห ของพวกนี้เย็นหมดแล้วเนี่ย วันนี้น่าจะประมาณทุ่มเองไหมเนี่ย เอาเว้ย หาทางเข้าไม่เจอ ว่าไงเซน อุ้ย ด็อกเตอร์ คุณหายไปไหนมาเนี่ย ก็ไปดูหนังสือเล่มหนึ่งมานะเนี่ย ได้หนังสือมาด้วย คุณรู้ป่ะเนี่ยว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ก็1 ทุ่ม มั้งนะ ก็ตอนนี้5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่ม โอ้โห แล้วกี่นาทีอะ5 ทุ่ม50 50พอดีครับ โอ้โห อ่ะ นี่กาแฟที่นายสั่ง โอ้ กว่าจะมาได้ อ่ะ หวังว่าจะไม่ลงแดงซะก่อนนะ เออ ไม่มีโต๊ะวางซะด้วยเรา ชึบ วางตรงนี้แล้วกัน ชึบ ค่อยดีขึ้นหน่อย เอาเฟรนช์ฟรายมา เอาครับ เอา เดี๋ยว เอาเป๊ปซี่มา ไม่เป็นไรครับ เกรงใจครับ โอเค ได้ได้ อ่ะ หนังสือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ Freddy Fazbear Pizza นะ นายอยากเอาไปอ่านไหมล่ะ ก็เดี๋ยวผมค่อยอ่านแล้วกันครับ โอเค นี่ เรามีเงินนะ มาแบ่งกันครึ่งหนึ่งเปล่า ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมมีเงินแล้วครับ เอา โอเค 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 ไหน เอากล้องมาเช็คหน่อยสิ เดี๋ยวนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 5 ทุ่ม 55ครับ สวยแล้วไง เฮ้ย เฟรดดี้ ชึบ แต่ว่าพอกินกาแฟแล้วก็มีกำลังใจ เฮ้ย ฉันจะ วันนี้แหละ